น้องเคน
ครับ
ลักก็ตีเปิ้นบอกว่าอย่างก็ยังเมียนเพลงน่ะมันบอกอย่างก็ ฮักอ้ายคนเหลวหรือฮักอ้ายก็เหลวอันใดถูก
ฮักอ้ายก็เหลียว
ก็แปลว่าอย่าง
ก็ก็หนึ่งก้อเองครับหนึ่งก้อก็คือประมาณหนึ่งคนเงี้ย
หนึ่งก้อหนึ่งคน
ครับ
อ๋อแล้วมันมีเพลงลำวงไตแม่ลำวงอ่ะ
ครับ
สองก้อเฮาก้อยเฮาก้อยว่าลอยลอยแปลว่าอย่าง สองก้อ
ครับสองคน
สองก้อกับสองคน
ครับสอง
เฮาก้อย
เฮาโก้ยครับ
อืม
เราเองเงี้ยครับ
อ๋อเราเอง
ครับเฮาโก้ย
สองก้อเฮาก้อย
ครับ
เฮาก้อยว่าลอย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 คืออย่าง
ค่อยค่อยพูด ค่อยพูดกันเบาๆอย่างนี้ครับลอยๆ
อ๋อ อย่างฮักอ้ายก็เหลวคือฮักอ้ายคนเดียว
ลอยๆคือเบาๆครับรักอ้ายคนเดียว
อ๋อฮักอ้ายก็เหลวฮักอ้ายคนเดียว
ครับ
ก็แปลว่าคน
ครับก็คน
ลั่นนำนำเหรอ
นำนำก็คือมากๆครับนำนำก็คือ
อืม
นักๆเลยครับกำมือ
ก็ฮักนำนำนี่เหรอ
ครับก็ฮักนำนำก็คือ ฉันรักเธอมากๆเนี่ยครับ
พี่บอกน้องไปเดี๋ยวเนี่ยน้องเคน
<chuckles>
พี่โอเดตบอกไปเดี๋ยวเนี่ย น้องเคนแล้วน้องเคนเกิดที่เมืองไทยเลยก่อนเกิดที่ไทยนี่ก่อนเลยก่อน
อืมน้องไม่ได้เกิดที่ไทยครับ
น้องเกิดที่ไหน
น้องเกิดที่ละฉานครับ
รัชฉาน
ครับ
รัชฉานก็คือไทยใหญ่
ของไทยใหญ่ครับ
เมืองอย่างอ่ะ
เมืองปันครับ
ที่ผมเคยได้ยินอ่ะเมืองก่อ
เมืองปัน
ปันยังไงอ่ะปันยะ
<chuckles> มันใช่
มันชื่อบ่ได้เมืองปัน
ครับ มันชื่อเป็นชื่อบ้านเมืองปัน
มันพี่เคยได้ยินแมงก่อเมืองลาลาเซียวเจียงตุง
ครับ
อย่างเงี้ยแต่ว่าเมืองปันเมืองปันอยู่ที่ไหนภาคอย่างภาคอย่างของรัชฉาน
อืมภาคอย่างนี้น้องก็ไม่แน่ใจนะเพราะน้องมาตั้งแต่น้อยเนาะน้องมาตั้งแต่ประมาณห้าขวบนะครับ
อืม กิ๊ก ห้าขวบ
ครับ
ห้าขวบก็มามากับครอบครัวนะกะ
ครับมากับครอบครัวเลย
น้องมีพี่น้องว่ะ
มีมีน้องชายผมคนครับ
น้องใจอายุเท่าไหร่
น้องชายจะน้อยกว่าผมแหมประมาณสามขวบครับ
น้อยเหลือตัว
สามปี
น้อยกว่าตัวสามขวบแต่ไม่ใช่สามขวบน้อยเหลือตัวสามขวบเดี๋ยวน้องเคนวันสาวป่ายก็ประมาณสิบป่าย
ครับ สามปี ครับ
อืมเป็นบ้าวอยู่รอก็
ครับรอ
รอเหมือนน้องเคนเนี่ย
รอเลยครับผม
อืม
รอรอผมครับ <chuckles>
แล้วน้องเคนนอกจากน้องเคนสอนภาษา ไต
ครับ
สอนกำไตแล้วน้องเคนทำทำทำงานอย่าง
น้องรักๆแล้วน้องก็จะทำ
ทำเพจเลยก็
ทำเพจ
น้องทำเพจอะไรอย่างอ่ะ
ไตเที่ยวไทยเป็นภาษา
ไตเที่ยวไทยอ๋อเป็นภาษาอังกฤษเจ้า
ครับเป็นภาษาอังกฤษ
และอารากัดละเกิดเลยเหรอ
อารากัสถ้าน้องแต่ก่อนนี่น้องจะทำเป็นช่องอารากัสเนาะเป็นช่องไทยครับแต่ประเดี๋ยว
อืม เจ้า
มาเป็นเคนสไตล์ครับ
เคนสไตล์ชื่อน้องเลยเคนสไตล์สไตล์ของน้องเคน
ครับน้อง ครับเคนสไตล์ สไตล์ของน้อง
อืม แล้วเจ้าหมูพี่ฮู้จักไหมห้องพี่สาวพันธุ์ฮู้จักก่อน
พี่สาวสองพันรู้จักเพราะว่า
ไอ้ต้น
ไอ้โตนี่ติดตามในเพจมานานครับมาเคยปะตัวแต่
อืมเด่นนภา
พี่เดชนี่เคยปะตัวแต่อยู่ครับเคยเจอ
อีตัวแตกกับตัวน้อยเดียวนั่นน่ะ
ครับตัวน้อยเดียวน่าฮักอยู่แต่แต่สู้ปีมาได้ปีน่าฮักเหลือ
อืม น่าฮักอยู่ โอ้ห้างหลีไหมหรอปีเหียนหูป่ะห้างหลี
<chuckles> ครับปีฮักลีเหลือ
ห้างหลีห้างเหลา
ครับ
อันเปิ้นใจเจ้ากันก็ห้างหลีห้างเหลา
นางหลีนั่นก็คือเธอสวยประมาณนี้ครับ
อืม
เรานี่ก็คือเธองามเธอสวยประมาณคล้ายๆกันมันออกได้สองพยางค์
อืม ถ้าห่างหลีนำนำเหรอ
เธองามมากนะครับแปลว่างามมากมาก
อืม มันเดียวสนใจอันนั้นอันเดียวเนาะสนใจกำนั้นกำเดียวเนาะอย่างก็อ่าก่อฮักนำนำ
ก็ฮัก ก็ฮักนำน้ำรักเธอมากๆเนี่ย
อืม
ฮักตั๋วจ้านนักเลยครับรักกำเมือง
อืม ถ้าสมมติใครรับนี่อะไรอ่ะ
<laughs> ใครรับ
ใครรับว่าใดอ่ะ
ใครรับนะใครนอนเนี่ย
ใครนอน
ครับใครนอน
ปีนางเดี๋ยวนะลองลองสำเนียงพอเนาะ
ใครรับใครนอนเนี่ย ครับ
ปีนางโอเลสต้องโอเลสเนาะ
ครับ
ปีนางโอเลสใครนอน
ใครนอน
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 ใครนอนไอเคนไอต้องไอก่อน
<laughs> น้องนะเพราะว่าเพราะว่าผมอายุน้อยกว่าพี่น้องเคนเนี่ย
น้องเคน อืม อ่าปีนางโอเลส
<laughs>
ไข่นอนตักน้องเคนอย่า
เออใครนอนหนุนตักนี่
อืมอ่ะนอนเลยอืมนอนหนุนตักเลยอ่ะ
<laughs>
สองก็เฮากอยเฮากอยว่าลอยลอยก็ปีซ้ายเล็ดไม่
นอนตักเองเนาะ
โหปันโหเมาสู้ยังบ่เอาเอาอย่าโกใจปีอย่าโก
<laughs> ร้องเพลง
ตัวน้องมีโพตัวน้องมีไปมีอย่างปีไปมีโพอย่าง
ครับ
ก็ไอปีมีเมไอปีมีเมนี่
<laughs> บ่มี
บ่มีอี
<laughs> ครับไม่มี
เป็นเป็นโผเป็นแม่
ครับ
ได้เหรอพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ไม่ <laughs> ยังบ่พร้อมเตื้อ
ฮะ มาพร้อมท่าหม้อแล้วมันไหนจะพร้อม
<laughs> ยังบ่แน่ใจ
สองก้อ สองก้อเฮากอยสองคน
ครับ
เฮากอยคือ
เฮาโกย
เฮากวยสองก้อเฮากวยแปลว่า
ก็สองสองคนเราเองครับ
สองคนเรา